นี่คือวงล้อเพชรที่มีตั้งแต่ 100 เพชรไปถึง 100,000 เพชร ผมกับเพื่อนต้องบริหารเพชรเพื่อไปซื้อตัวละคร ไปลงด่านต่างๆ แข่งกันทั้งหมด 5 เกมเพื่อหาผู้ชนะ ใครแพ้เนี่ยต้องกินวาซาบิ เรามาเริ่มกันที่วงล้อเพชรกันเลยดีกว่า ให้เจมส์ก่อนเลยนะครับ มา 100 เพชรพอแล้วมึงอ่ะ
ไม่เอา 100
100 <laughs> พอ
เออไม่
โอ้ย
100,000
โอ้ย
<laughs> Hyper ต้องมา
100,000เวอร์
อ๋อ
ต่อไปของผมนะครับ
100ไป
โอ้ไปหรอกเว้ย เฮ้ย ไปข้างบนหน่อย10,000
500
10,000 10,000เอามาทำไม500มานะครับ ต่อไปเป็นวงล้อด่านนะมา
ไม่มีที่สุด
ง่ายๆพอนะครับ เพราะว่าเน้นจบไป เฮ้ยปานกลางก็ได้สวยปานกลาง ได้อยู่นะทุกคนโยสุหล่ออยู่ไหมที่นะครับวันนี้ก็อยู่ในการวงล้อโถส้วมเดอะซีรีส์นะ อันนี้ก็เป็น EP 4แล้วนะครับ
เย้ EP 4แล้วนะครับ
ผมได้มา500เพชรนะ
ส่วนผมได้มา100,000อย่างเยอะ
วัดที่ฝีมือนะครับ100,000ก็ไม่หา ก็ไม่ได้อยากชนะหรอกระวังโดนเหลี่ยมนะเย็นคลิปเนี้ย
<laughs> ไม่โดนมั้ง
เราได้มาแค่500เพชรนะครับ ลงโหมดมิดนะ ก็คือระดับปานกลาง เราจะบริหารดีๆนะ
ต้องหาตัวต้นเกมดีๆนะครับทุกคน100,000เนี่ยเราซื้ออะไรก็ได้นะกินอะไรละกัน1ตัวตัวเงินแล้วก็พ่อมดนะครับเอ้าซื้อไม่ได้มาเรียบร้อยได้มา3ตัวละคิวปิดด้วยดีไหมเนี่ยต้นเกมวาง100นะครับคิวปิดแล้วก็เป็นอันนี้แล้วกันนะครับทุกคนไม่เอา hyper นะเรียบร้อย เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นคิวบิดไปนะครับแค่หมดปานกลางเองนะ นี่เรียบร้อยครับ
อย่างแรกนี่ผมเล็งไว้ก็น่าจะเป็น Toxic นะครับไททัน Toxic เลย30เลยเหรอ Toxic ผมย้ายเซิร์ฟดีกว่าเอ้ยนี่ไง20ได้มาแล้วนะครับ1ตัว Toxic อายุ480เฮ้ยไอตัวนี้โหดนะครับตัวใหม่ผมซื้อเลยเรียบร้อยผมเหลืออยู่100ทำอะไรได้มั่งวะเนี่ย100เนี่ยตัวเงินเดี๋ยวได้ตัวเงิน2ตัวเฮ้ยนี่ไง75โคตรถูกสวยเราเหลืออยู่26นะครับตอนนี้เราได้มา3ตัวนะครับเหลือเจมอยู่26 26ทำอะไรได้มั่งวะ cover นะครับ cover โอ้โห damage เบามากไม่น่าซื้อมาเลยซื้อกระต่ายมานี่นะครับผมซื้อกระต่ายมาไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะกลับไปล็อบบี้ดีกว่าและนี่ก็คือเซตที่ผมได้นะครับในงบ500นะโอ้โหได้แต่ตัวกากามานะครับแต่มีตัวดีนะคือ Toxic นะครับ
และนี่ก็เป็นตัวที่ผมได้มานะครับมีโหมีตัวแพงๆทั้งนั้นแหละ
กระจอกนะครับมันอยู่ที่ฝีมือมานะครับเรามาเลือกด่านดีกว่าผมอยากลงทะเลทรายนะทุกคนทะเลทรายนะครับเรามีตัวเงินอยู่ด้วยลุย
ไปเลยละกัน
ระดับปานกลางนะเราต้อง auto skip ด้วยนะจังหวะนี้เราจะวางเป็นตัวไหนก่อนดีวะทุกคนเงินจะพอวางปะเนี่ยไอตัว นี้ก่อนนะครับ cover เลย
Hello, how are you?
ผมตัวแรกนี่ตัว
I am under the water.
cover เราไม่ค่อยได้ตึงมากนะครับ damage แค่300เองอะยังไงต้อง auto skip รัวๆนะครับ
อยากให้มันกดข้ามตรงนี้ได้ไวๆอ่ะทุกคนมันกดยังไงเนี่ย skip หมดแล้วเนี่ยออกช้ามากเลยตัวเดี๋ยววางกีเลเซอร์ตรงนี้เลยทุกคนเอ๊ะคิวปิดดีกว่า100เองนี่ยิงช้าจังล่ะวางข้างหน้าดีกว่าทุกคนปรับเป็นลาร์ดตัวนี้ก็ขายทิ้งไปละกันเป็นกีเลเซอร์ตรงนี้ดีกว่าโอเค เราจะทำเวลาได้ดีอยู่นะครับวางตัวเงินไปละกันยังไงเราต้องชนะทุกคน
นี่ระวังตัวเงินไปนะช่วงแรกไม่มีอะไรมากนะครับเน้นวางตัวเงินอย่างเดียวเลยโอ้ยมันหลุด1ตัวแล้วตัวเริ่มโหดระวังตัวนี้ไปเลยนะนี่ตัวตึงแล้วนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลย2ตัวนี้ไหวอยู่ wave 5นะครับตัวเงินต้อง5ตัวเรียบร้อยนะครับตัวเงิน5ตัวมันวางได้แค่5ตัวนะไอเงินตัวเนี้ยอัพไปก่อนเลยเดี๋ยว wave 7 wave 8ผมจะเริ่มอัพตัวนี้แล้วนะรู้สึกว่ามันจะเริ่มไม่ไหวนะครับมันเริ่มถึกขึ้นเราอัพเดี๋ยวนะครับถ้ามันหลุดมานะมันจะยุ่งนะคือเรายิ่งเคลียร์ wave ไวมันยิ่งออกมาไวขึ้นนะครับก็เลยต้องอัพนะเราอัพไปก่อนเลยมาแล้วตัวเรายังไหวอยู่แล้วก็อัพเงินไปก่อนนะครับที่มารู้จะเป็นยังไงบ้างเนาะตัวมันโคตรโหดอะทุกคนมีซานต้ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราสู้นะครับอย่าไปถอย
อีกรอบหนึ่งน่าจะวางcover ได้นะครับทุกคนเอาวางเลยนี่แหละ ออกมาชนออกมาชนครับทุกคนเดี๋ยวเน้นอัพเงินหน่อยละกันสักเวล3ก็น่าจะได้แล้วมั้งครับทุกคนเดี๋ยววางอีกนะครับวางใกล้ๆเลย ออกมาคือชนตายอะทุกคนดูดิสีเขียวอะ โอ้โห <laughs> นี่ครับทุกคนวางอีกดูดิทุกคนเนี่ยออกมาตายออกมาตายนะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะออกมาคือตายอะทุกคนคือ cover นี่โกงมากเลยนะครับทุกคนวางไปโอ้โหตัวเงินแทบไม่ต้องอัพชิลจัดอะ ชิลมาก
มาแล้วมาแล้วตัวโหดระวัง Toxic ดีกว่านี่ทุกคน Toxic เรามาแล้วมาตัวเงินตันหมดแล้วนะครับตอนนี้เรามุ่งอัพไปที่ตัวอื่นเลยนะไอตัวพวกนี้อย่างเดียวเลยเก็บตังค์รัวๆนะครับจังหวะนี้เพิ่งเวล13นะ4นาทีไม่รู้ว่าช้าหรือไวมันจะช้าอยู่หรอกตัวเราไม่ได้เก่งมากอ่ะนี่อัพไปรัวๆนะครับอัพ Toxic รัวๆเลยจังหวะนี้ Toxic ก็ตีไวนะครับ 0.2 อ่ะอัพตัวโถส้วมไปนะครับนี่มันนี่มันบินนะทุกคนมันเวล4แล้วอ่ะมันบินนะครับผมชอบมากเลยโอ้ยมันหลุดยาวคืออะไรโอ้โหแม่งเดินหลุดมายาวตรงนี้นะครับแต่ไม่จะเสียเวลาไม่ใช่หรอกทุกคนแค่เสี้ยววิแล้วก็แพ้มันได้นะมารู้อ่ะ
ชนะไหมเนี่ยมันมีโอกาสชนะอยู่นะครับเพราะว่ามันจบไวมากเลยนะตัวแบบไหนก็ชนะยกเว้นจะเป็นโหมดไม่สิ้นสุดนะครับยังไงผมก็ชนะแน่นอนนะถ้าผมได้100,000เพชรอีกเนี่ยแต่จะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องเอาไปครับออกมาคือตายนะครับทุกคนแทบไม่ได้เดินอะเอาไปครับนะครับเอาไปโอ้เลือด200,000ชนออกมาคือตาย28แล้วทุกคน29เร็วๆๆๆอย่าให้ถึง10นาทีเถอะ
เฮ้ยลายตายหมดแล้วทุกคน Toxic ผมเวล5 2ตัวแล้วตอนนี้ wave 29นะครับไม่รู้ว่ามันจบ wave ไหนน่าจะ wave 40นะมาเร็วมาเร็วออกมาเร็วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว wave เรียบร้อยทุกคน9นาที52จบแล้วเจม9นาที52
มันจบไวจังวะ
หรอ
จบไวกับกูได้ไงวะ
ทุกคนผมชนะ
เฮ้ย
9นาที52 9นาที52ทุกคนมึงกี่นาที
อะไรวะ10นาที
ว้า100,000เพชรแพ้500เพชรทุกคนเรียบร้อยนะครับสกอร์1-0นะวันนี้จะกินไข่ต้มอีกไหมจ้าน้อง
ไม่กินหรอก
มานะครับเกมที่2นะมาผมขอก่อนนะครับเพชรสัก100,000เพชรมาอยากเล่นเพชรเยอะๆบ้างโอ้ไอ้เหี้ย500อ่ะอีกแล้วทุกคนมานะครับต่อไปของพี่มารุ
มา โก อย่า100ก็พอ
โอ้5,000แม่งต่างกันโคตรเยอะทุกคน
โอเค โอเค
มันเหลือใช้อ่ะ
จริง
เรามาเริ่มกันที่วงล้อนี่นะทุกคนด่านไหนง่ายๆมาปะจะได้ตัดสินกันที่กึ๋นเฮ้ยไม่เอาไม่เอาข้างบน
สิ้นสุดนั่นแหละ
ปานกลาง
<laughs> กูชนะกูชนะ
ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะผมก็ได้มาแค่500เพชรเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนผมได้ 5,000
โอ้โหแม่งโคตรเยอะแต่มันตัดสินกันที่ฝีมือนะครับแถมเป็น Endless ด้วยไปทุกคน warp กันไปเจอนี่กันนะครับทิ้งพาซ่า
เอเลย Let's go baby
ชิบหายเลยทุกคนผมได้มาแค่500เพชรลง Endless มันควรมีแซนต้านะครับโอ้โหเอาไงดีวะผมต้องกัดฟันซื้อแซนต้านะบอกเลยไม่มีไม่ได้นะครับ205โอ้โหแล้วเหลือแค่300เพชรนะครับ300เพชรนี่ควรซื้อ Toxic 20เพชรโอเคเราเหลืออยู่200เพชรมิววิ่งนะครับมาเราได้มิววิ่งมาด้วยเหลืออยู่125โอ้โหทุกคนแซนต้า180เองโอ้เพิ่งเห็นมันเพิ่งเอามาขายแน่เลยเนี่ยโอ้โหพลาดเลยอ่ะเอาซื้อตัวอะไรดีวะต่อไปไม่มีตังค์พอซื้ออะไรเลยว่าอันนี้ตัวอะไรอ่ะซื้อมาเลยนะครับไม่รู้พอแล้วทุกคนเราได้มา4ตัวก็พอแล้วนะไม่เอาเพิ่มแล้ว
ยังไงก็ชนะทุกคนเพชรเยอะขนาดนี้เตะก็จบเร็วเกินตามเมื่อกี้นี้เราจะเป็นตัวเงินเช่นเคยทุกคน200นี้ขาดไม่ได้แน่นอนเอเลดเพราะตัว damage ดีๆก็ต้องเป็นนี่ทุกคน Toxic ผมว่า damage เยอะสุดแล้วแล้วก็ตัวเดิมเลยพ่อมดครับเฮ้ยอะโตอะโตเราจะอยากได้อะโตนี่ครับอะโตเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งเอาเป็นอะไรดีมิววิ่งแล้วกันทุกคนมิววิ่งมิววิ่งนี่เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปรอล็อบบี้นะครับทุกคนนี่นะครับเซตผมยังไงก็ชนะและนี่ก็เป็นเซตที่ผมได้นะครับทุกคนตึงๆทางนั้นอีกแล้ว
และนี่ก็คือเซตที่ผมได้นะ500เพชรนะครับเราใช้สอยให้แบบคุ้มค่าที่สุดนะผมได้มา4ตัวมีแซนต้าเหมือนกันด้วยนะมีวิ่งก็มีนะไปทุกคนพร้อมนะครับเราเริ่มเลย Endless
และคลิปมาเลย วางตรงนั้นก่อนครับทุกคนวิ่งช้าจังโอเคจะวางมิววิ่งตรงนี้นะครับ wave 4แล้วจะวางได้นะใช่ไหมเรียบร้อยเอาตรงนั้นไปก่อนครับทุกคนจะได้รวยๆ
auto ไปเรื่อยๆนะครับเราจะวางตัวเงินไปก่อนแซนต้า2ตัวมิววิ่งนี่ผมมองว่าวางมุมนี้แล้วไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วนะ ผมกะจะมาวางมุมนี้เลยนะครับนี่ประมาณช่วงนี้นะเดี๋ยวขอเก็บตังค์ให้มันก่อนด้วยการวางตัวเงินนะครับวางตัวเงินไปเยอะๆต่อไปผมน่าจะวางมิววิ่งได้แล้วนี่ทุกคนวางเลยนะครับมิววิ่งเราพ่อหนุ่มมิววิ่ง bye bye
จริงๆเราไม่ต้องเอาอันนี้มาก็ได้นะครับอาโตแต่ว่าเรามี slow นี้อยู่แล้วลืมเลยแต่ว่า Toxic slow แค่ เท่าไหร่นะ 25% นะครับส่วนอันนี้60เลยนะยังไงเราก็น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ
นี่ตัวเงินเวล7แล้วตัวหนึ่งแม่งให้ 2,000 อ่ะเยอะมากเฮ้ยตีไวตีไว ตัวเร็วเริ่มมานะทุกคนแต่ตายอยู่ดีแหละเราไม่ต้องเป็นห่วงเลย wave 18นะครับผมว่าผมต้องอัพ Toxic แล้วล่ะ มันจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับมาตัวเงินตันตัวแรกโคตรภูมิใจอ่ะตัวเงินตันนะครับ wave 20ผมจะอัพ Toxic นี่มานะครับแล้วก็อัพมิววิ่งไปด้วย2ตัว เดี๋ยวบอสมันจะออกมานะครับบอส wave 20นี่มาแล้วมาแล้วตอนนี้6นาทีนะครับ wave 20ไม่รู้ว่าพี่มารู้ไปถึง wave ไหน
เดี๋ยวตัวนี้มาตีข้างหน้านะครับทีนี้เราจะวาง Toxic ตรงนี้นะครับอย่าหยุด auto skip ก่อนนะครับทุกคนยาวเลยครับทีนี้เราจะไหวแล้วนะเราจะอัพ Toxic ให้ตายเลยครับเรียบร้อยเราจะวางอัสโตไว้ตรงนี้นะครับเอ๊ะวางตัวก่อนดีกว่าทำไมวางไม่ได้อะร้อยออกมาอย่างไวแล้วก็ตายอย่างไวทุกคนเราไม่มีดีเจอย่าเราวางแถวๆนี้ก็ได้นะครับทุกคนเอ้ยเขียวเส้นสีเขียวทำไมวางไม่ได้เนี่ย วางอัตโต้ก่อนแล้วกัน อัพไปครับปิด auto skip ด้วยทุกคน แม่งเดินเลยมาหานี่ละตุ้ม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  skip มาครับ อย่าวางตรงนี้เลยแล้วกันทำไมเราวางไม่ได้หาที่วางเพิ่มไม่ได้ทุกคน ผมอยากวางให้มันอยู่ตรงเนี้ยจุกกระจุกแถวๆนี้ครับ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งวางไหนดี วางข้างหน้าแล้วกันทุกคน เดี๋ยวขายพ่อมดออกนะครับ ขายก็ไม่คุ้มอีกอะทุกคน เอาไงดีเนี่ย อัพเลยแล้วกัน เอ๊ะ ตรงนี้วางได้ปั๊บ นี่ โอเคครับ
ต้องขออภัยท่านผู้เจริญทุกท่านด้วยนะครับ พอดีว่าคลิปวิดีโอตรงช่วงนี้มีปัญหาทำให้คอมพิวเตอร์คนตัดต่อนั้นเกือบแทบระเบิด เลยตัดไปช่วงจบเกมเลยละกัน
เราเว็บไหนแล้ว เว็บไหน
86 86
กูแพ้แล้วกู81แตกแล้ว
ยาฮู
เรียบร้อยครับทุกคนสกอร์1-1นะ โอ้โห
เฮ้ยเตถ้าอยากได้เพชรเยอะๆแบบเนี้ยต้องทำยังไงอะ
นี่เลย Max Shop มีเพชรให้เลือกถึง 4 ราคา ตัวละคร Toilet Tower Defense ก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Hyper Engineer Green Laser Cover Santa DJ TV Man และตัวอื่นอีกมากมาย ร้านเราก็มีระบบส่งไปรษณีย์แล้วปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าทางร้านเนี่ยไม่ต้องค่าลูกค้าใช่ไหมเจมส์
ใช่ครับ
แค่ใส่ชื่อให้ถูกนะ ส่งของไวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีแอดมินเนี่ยคอยดูแลตลอดวันนะ คือมีต้อง2คนนะครับ อันนี้คือไม่รวมผมนะ สินค้าใหม่ Blox Fruits แล้วก็มีขายลาด6หมัดดาบคู่7หมัดเข่า V4 tier 10และขุนตึงๆพร้อมเล่นเนี่ยร้านเราก็มีขายไม่ว่าจะเป็นผลเสือผลคิสเนะโมจิตื่น บริการรับฟาร์มก็มีนะครับ เริ่มต้น30 บาท เฮ้ยเจมส์ได้ข่าวว่าร้านเราเนี่ยมีสินค้าใหม่เข้ามาทั้ง2เกมเลยอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
เป็นแบบ Skibidi Toilet Tower Defense
มีสินค้ากี่ชิ้นอ่ะ
18 ชิ้น สินค้าเพชรซิม 99 ทั้งเพชร4ราคา ตัวใหญ่ตัวเล็ก โหมีให้เลือกโคตรเยอะ
โอ้โห ของใหม่เข้ามาใช่ไหม เกมใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นแน่นอนนะกำไรจากทางร้านเนี่ย
ใช่
ผมจะมาพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นนะครับ ใครอยากสนับสนุนพวกผมเนี่ย ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะ เข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ พี่มารุเขาจะได้มีเงินไปล้างตูด
มาอุดหนุนเยอะๆฮะ <chuckles>
ตาต่อไปของพี่มารุก่อนเลย100เพชรไปมึงอ่ะเจมส์
เยอะมากไม่
โอ้
<chuckles>
5,000อีกแน่นอนตรงนี้ เรียบร้อยพี่มารู้ได้5,000เพชรว่ะ
Yes
มานะครับทอยของผมสัก100,000ไป เรายังไม่เคยได้ใช้เกินพันเลยอ่ะ เฮ้ย อย่า <laughs> ได้ 50,000 50,000
เออ <chuckles> โอ้โฮ
50,000
อืม
50,000กับเท่าไหร่นะ5,000ใช่ไหม
ต่างกันลิบลับ
เออ10 เท่าอ่ะ ต่อไปนะครับโหมดขอนี่ไปฝันร้ายไปโอ้ยโอ้ยแม่งไม่มีผลเลย
ง่ายง่าย
เฮ้ย
ง่าย
สวย เฮ้ย ยาก ระดับยากนะครับระดับ
<chuckles>
hard
ตอนนี้ผมก็ได้เพชรมา 5,000 นะครับทุกคน
ส่วนผมเนี่ยได้มา50,000นะครับ โอ้เกมที่ 3เจมคิดว่าเกมนี้ระดับยากมึงจะใช้ตัวอะไร
โอ้ โฮ อะไรนะ ตัวเดิมๆอะ มันมีแต่
5,000
<chuckles>
ก็นะ
เออ
กูได้50,000สักทีมาทุกคน
<chuckles>
Trading Plaza เราจะ
โอ้โฮ
warp ไปซื้อตัวโหดๆให้ปุ้ง hyper อย่างเงี้ย
โอ้โฮ
นะครับ ผมเล็งไว้50,000จะเล็งเป็น hyper ก่อนนะ โอ้ hyper 25,000เลยเหรอ ซื้อเลยนะครับ เรารวยอยู่แล้ว นี่ แล้วก็ต้องมีซานต้านะ210 230ก็ได้ โอเค1ตัว เราได้ hyper กับซานต้ามานะครับ ตอนนี้2ตัว ตัวต้นเกมมา มิววิ่งน่าสนใจนะทุกคน 0.2 ผมซื้อเลยนะเฮ้ยอันนี้ 0.1 นี่เอาตัวนี้ด้วยนะตอนนี้ผมได้มา4ตัวนะครับต่อไปผมอยากได้เป็น Engineer นะอยากเล่นตัว Engineer บ้างเหลือต้อง 20,000 เนี่ย Engineer นี่ไง 10,000 นะครับ จัดมาเลยมานะครับกลับล็อบบี้ดีกว่า
เอาตัวอะไรดีเนี่ยทุกคน ต้นเกมอ่ะตัวเงินอะได้ใช้อยู่แล้วทุกคนซื้อมาก่อนแล้วกันนะครับ1ตัวขอกินอีกรอบแล้วกันทุกคนมากิน damage แรงๆ damage แรงๆอ่ะ Toxic แล้วกันนะครับทุกคนอีก1ตัวตอนนี้เราขาดอีก2ตัวนะครับทุกคน ต้นเกมเรามี Green Laser แล้วนะครับสามารถวางได้เลยนะอ่ะเป็นก๊อตกระต่ายไปแล้วกันเอาเป็นก๊อตกระต่ายไปนะครับทุกคนจะได้ buff นะช่วง late ๆเนี่ยผมว่าน่าจะโหดน่าดูอีกตัวหนึ่งเอาเป็นมิวแล้วกันนะครับเรียบร้อยพอเลยนี่ก็เป็นตัวที่ผมได้มานะครับอันนี้ตัวเงินขาดไม่ได้นะเป็น Toxic Green Laser มิวแล้วก็ก๊อตกระต่ายนะครับ
ส่วนผมเนี่ยได้เป็น Hyper Santa แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้นะแล้วก็มิววิ่งกับ Engineer นะครับโอ้โหเราลงโหมดไหนนะเจมยากเนาะ
ยาก
ระดับ hard นะครับไปเจมมึงจะเอาอันไหนกูให้มึงเลือก
อีกฝั่งอยากได้ฝั่งนึงอ่ะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา
โอ้ไอสองฝั่งนี้นะครับทุกคนอันนี้ไปเริ่มเลยรออะไรอ่ะไปนะครับมาเรากด auto skip มาเลยนะอันนี้ต้องรีบทำเวลาโอ้ผมลืมไปว่าตัวผมแม่งไอ้นี่จัดเลยแพงจัดเลยตัวผมเนี่ยโอ้ไม่น่าซื้อตัวแพงมาเลย
มาแล้วครับโหมดยากเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยจะวาง Green Laser ไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเขาโจมตีได้2ทางเลยนะ Green Laser นี่เดี๋ยวเราวาง2ทางเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วต่อไปเราจะอัพเงินนะครับอุ้ยต้องตีหลายทีแล้วเหรอเดี๋ยววางมิววิ่งนะครับแล้วก็รอให้ได้ 1,000 นะเราจะอัพกันนะครับ
อุ้ย auto วางตัวเงินไปก่อนนะครับโอ้แต่ตัวนี้แม่งยิงไกลมากดูดิโอ้โหก็ยังไม่วางก็ยังไม่มีตังวางอีกโอ้โหไหลเข้าบ้านเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวางได้แล้วมั้งนี่ทุกคนวางผมวางได้แล้ว มาผมตายยากแค่วะโอ้ยมิววิ่งกุหลาบเฮียโอ้โหมิววิ่งหลับแม่งไม่มีประโยชน์เลยเฮียผมว่าผมอาจจะต้องวาง hyper คือหรอเอาอัพมิววิ่งไปเลยนะครับเกือบหลุดมิววิ่งหยุดไว้สวยโหถ้าไม่มีมิววิ่งแม่งไม่หยุดเลยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวผมอัพเงินสักเวล5ก็พอแล้วนะครับโอเคหรือว่าเราควรอัพตันอ่ะอัพหน่อยแล้วกันทุกคนจะได้มีเงินเยอะๆนะครับไปปาร์ตี้ Green Laser ตัวเยอะเราไม่ได้ buff เร็วกว่านี้ได้ไหมเข้าไปได้ไหมเนี่ยไม่อยากแพ้นี่อัพไปครับโอเค ตอนนี้ Toxic เราตัน1ตัวนะครับทุกคนตัน2ตัวครับสัก49ผมจะกด buff นะครับโอเคกด buff ไปเลยครับ50แล้ว buff หมดเมื่อไหร่แล้วก็ buff ฝั่งนี้ครับ buff ฝั่งนี้ครับ buff มาแล้วจบเรียบร้อย14นาที9วินะครับจบแล้ว
จบแล้วยังไม่จบโอ้โหทุกคนสกอร์
อ้าว
2-1 นะครับกู14นาทีกว่ายังไม่จบเลยกูซื้อตัวมาผิด
<chuckles> อ้าว
มานะครับต่อไปตาที่4นะอันนี้ของพี่มารู้แล้วกัน
ไม่เอา100ไม่เอา100ไม่เอา500ด้วย
ได้500ได้500สวยไปครับของผมนะ100,000มา100ก็ชนะแล้วมั้งเฮ้ย
100ไป เฮ้ย
50,000อีกแล้วนะครับ
โอ้โห
50,000
ด่านง่ายๆไปขอด่านง่ายๆ
มานะครับขอเป็นง่ายๆนะขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ย ง่ายๆอย่างนี้แหละดีแล้วกูขี้เกียจเล่นมานะครับผมได้มา
สวย
50,000 เพชรนะ
ส่วนผมได้500
คือถ้าตาเนี้ยผมแพ้พี่มารู้เท่ากับว่าผมแพ้เลยนะแล้วก็มาระดับง่ายนะครับเราต้องวางแผนซื้อตัวดีๆนะไปเจมพร้อมยังกด warp เลยไปนะครับเฮ้ยลูกอย่าไม่กินวาซาบิหรอก
พร้อม เข้าไปครับ Green Laser นี่ดีมากเลยนะครับต้นเกมผมว่ายังไงก็ต้องมีแต่ว่า Green Laser นี่มันราคาแพงนะครับลืมเลยเรามีแค่500ถ้าตัวต้นแล้วก็ต้อง อยู่ไหนเนี่ยนี่ทุกคนคิวปิดนะครับมาก่อนเลย1ตัวตัวเงินถูกๆสักตัวหนึ่งเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าทุกคนนี่ Microwave Man เอาซื้อไม่ได้อีกเดี๋ยวทุกคนไมโครเวฟ5 gem มาละ1ตัวอยู่ไหนล่ะตอนนี้เหลือแค่300ครับตัวเงินไปทุกคน200เอ๊ะทำไมเราไม่เอาอันนี้อ่ะโหลืมเลยไม่เป็นไรครับผมว่า Toxic ตอนนี้ถูกมากเลยนะครับน่าจะซื้อได้นะเฮ้ยไม่มีได้ไงเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจัดไปอีก1ตัวตอนนี้เหลือแค่88 gem นะครับเราจะเอาให้คุ้มเอาอะไรอีกตัวหนึ่งดีหมอไม่น่าได้ใช้นะครับ ดีเจแล้วกันปั๊บหน่อยนึงพร้อมแล้วเรากลับมารอที่ล็อบบี้นะครับ
มานะครับเรามี 50,000 เพชรระดับง่ายผมจะตัด hyper ออกไปเลยนะอย่าเป็นซื้อเป็นซานต้าก่อนตัวแรกเลยกีเลเซอร์นี่โอ้ผมซื้อเป็นกีเลเซอร์ดีกว่า 0.2 นี่ไงซานต้า Mystic 1แล้วก็ไอตัวนี้มัน 0.25 นะครับยังช้าไปอยู่ดีซื้ออะไรดีตัวนี้พ่อมดนะครับตัวที่3ตอนนี้ผมก็ได้มาทั้งหมด3ตัวนะครับยังเหลืออยู่นะซื้ออะไรดีวะตัว AOE เรายังไม่มีนะตอนนี้ต้องหา AOE นะครับ hyper นี่ผมขอวางไว้ก่อนเลยยังไม่คุ้มผมอยากได้เป็นท่าน cover man อีกตัวหนึ่งนะทุกคน AOE นี่ไงท่าน cover man นะครับซื้อไม่ได้เฉยโอ้โหทำไมซื้อไม่ได้เนี่ย ได้มาแล้วเนี่ยครับ cover 1ตัว4ตัวแล้วทุกคนตอนนี้ AOE ของเราอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรดีวะไอตัวนี้ดีปะมัน 0.2 นะครับแถม damage แรงกว่า Green Laser ด้วยผมเอาไปดีกว่ามาเจมกูพร้อมแล้วเหลืออยู่ 25,000 นะครับ
ซื้อตัวอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โห
โอ้พี่มารู้ตัวอะไรเนี่ยเยสบริหารได้ใช้ได้อยู่ดีเจไม่กลัวไม่มีประโยชน์แน่เลยน่ะเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไม่น่าซื้อตัวฟาร์มมาเลย
เหลือ 74ตัวฟอร์มไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าตัวฟอร์ม
ซื้อมาผิด
พร้อมยังวัยรุ่น
พร้อมแล้วเอาด่านไหน
หมดง่ายทะเลทรายไปง่ายๆไปนะครับทุกคน ขนลุกขนลุกตื่นเต้นระดับง่ายกด skip ไปเลยนะครับปึ๊บเราจะวาง Green Laser ใกล้ๆกันเลยนะใกล้ๆเลยอ่ะทุกคนก็คือตรงนี้เลยนะครับเราจะวาง Green Laser ตัวแรกนะไม่รู้ว่าตัวเงินเนี่ยจะมีประโยชน์หรือเปล่า Green Laser นะครับเราจะวางตัวแรกรีบวางทุกคนผมกดเร็วมากตอนนี้นี่วางแล้ว1ตัว Green Laser
มาจะไม่แพ้เด็ดขาดเราจะไม่แพ้เด็ดขาดทุกคนนะง่ายเร็ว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 ต้องวางตรงนี้นะครับทุกคนเฮ้ยวางต้นตรงต้นเลยเอ้ามันรอดอีกอะ ชิบหายละ บั๊กอะไรนี้ตายไปก่อน เออระวังตัวเงินนะครับทุกคน มันจบแค่20 wave เองอะเพราะว่า Microwave Man ตัวเดียวก็เหลือๆแล้วมั้งครับ ไม่ถึง5นาทีอะผมว่า อ่ะ วางไปก่อนทุกคน เดี๋ยวไม่ได้วางครับตัวเงินเนี่ย ไมโครเวฟรออัพครับ โอเค อัพไปครับ โอ้ยผมว่าวางตัวเดียวก็พอแล้วทุกคน ไมโครเวฟเนี่ยแหละ เดี๋ยวบัฟช่วย ออกมาตายเลย ออกมาตาย
โอ้ยมาดิวัยรุ่นมา6 นาทีเฮ้ยผมยังไม่อยากได้ยินมารู้มันพูดว่ามันจบออกมาเยอะๆออกมาเยอะๆออกมาเยอะๆออกมาอีกออกมาอีกอย่าเพิ่งพูดนะมารู้แต่มันเล่นก่อนเราแบบแป๊บนึงนะครับหมดจังหวะเนี้ยทำทุกวิถีทางนะครับที่ทำได้วางไปหมดเหมือนบอสจะมาบอสจะมาบอสจะมา80 80มาบอสมา20บอสเอ้ยตาจบเรียบร้อยจบแล้ว6 นาที 55 วิ
จบเหมือนกัน โอ้โห3 วิ3 วิ
กี่นาที
6 นาที 58
ต่างกัน3 วิเจมส์
โอ้โห
กูแทบไม่ได้วางตัวคือกูวางตัวเล็กอะเวลสเต็ป15 16กูขายตัวเงินออกเลยอะเอาไปอัพตัวเลย
กูขายนานแล้วอ่ะ <laughs>
เรียบร้อยครับทุกคนสกอร์หน่อยนะเจมส์2-2แล้วนะผมได้2แล้วนะครับเจมส์ต่อไปอ่ะ
2 สิน
เกมตัดสินก็มารอดูลุ้นนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม2คนหน่อยนะมาดูให้จบนะครับว่าใครจะได้เป็นคนหม่อมวาซาบิเน้นๆเดี๋ยวเราจะสุ่มวงล้อไอ้นี่ก่อนนะทุกคนวงล้อด่านนะขอแบบง่ายๆไปเจมส์ง่ายๆไปไม่ต้องเยอะโอ้ย
<chuckles> มา โมด
กูเสียวว่ามันจะได้เพชรเท่าไหร่เนี่ยแล้วพอสุ่มอันนี้ก่อนเนี่ยไม่มีสิ้นสุดก็คือเดนเลดนะครับอันนี้มาเจมส์ใครก่อน
มึงก่อน
ได้100กูแพ้เลย
อาจจะได้100เหมือนกัน หือ มาของกู
มารู้ 500ไป500กูยอมแพ้กูยอมแพ้ได้ไหม
เอาดูก่อน <chuckles>
100,000ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีใครแพ้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
กูมี100มันจะให้กูซื้ออะไรอ่ะเจมส์ กูก็กินวาซาบิอยู่แล้วเนี่ยคลิปเนี้ยกูดูตรงแล้วเนี่ยเฮ้ยมานะครับทุกคนเราจะ100 เมตรนี่100 เมตรกูทำอะไรได้วะ
ไปแล้วเจ้าเราจะจัดชุดใหญ่ไฮเปอร์ก่อนเลยครับ เอ้า อะไรเนี่ยอาโต1ตัว ซานต้า มิววิ่ง พ่อมด ไฮเปอร์ ไฮเปอร์ซื้อไม่ได้ ย้ายเซิร์ฟครับ
100 เพชรอู้ ซื้ออะไรก็หมดแล้วเนี่ยตัวแรกก็ต้องเป็น Toxic โอ้โหขาย35เปลี่ยนเซิร์ฟเลยจังหวะเนี้ยโอ้ยตัวเงินก็สำคัญนะครับแต่แซนต้ามันก็แพงแล้วปะเนี่ยแซนต้าตัว200กูซื้อไม่ได้ทุกคน Toxic 35 Toxic ขอถูกๆมีไหมเนี่ยเซิร์ฟเนี้ย Toxic ถูกๆเนี่ย100ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย28 บาทอ่ะซื้อไปก็ได้นะครับ28 เพชรโอ้โหเหลือ72 เพชรตัวเงินพอได้ไหมโอ้ตัวเงินก็ไม่ได้
พอ
จะทำอะไรได้บ้างเนี่ย อาจจะต้องซื้อตัวกระต่ายกับไมโครเวฟไปไหนโหดกว่ากันวะไมโครเวฟดีกว่า นี่เราได้ไมโครเวฟมานะครับ ตอนนี้ได้มา2ตัวนะครับ เหลือ69เพชร69เพชร69ซื้อตัวอะไรได้มั่งเฮ้ยทุกคนมันจะเล่นตัวอะไรดีแล้วอ่ะ โอ้ไม่ซื้อแล้วทุกคน ผมว่าแค่นี้แหละ2ตัวพอ มาเจมส์กูพร้อมแล้ว
ไหนได้ตัวไหนมา
โอ้ดูตัวแม่งดิทุกคน ลงเอเลดปะ
เน้นเน้น
ไปทุกคนไปก่อนเลยนะครับ
ไม่ต้องสืบทุกคนก็รู้ดีนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โป้ง ตอนนี้ก็สกอร์3-2นะครับ โอ้โห ทุกคนผมแพ้นะ เดี๋ยวไปเจอตอนพี่บารุกินวาซาบินะครับ
ไม่ใช่ครับ <chuckles>
เฮ้ยไปแล้ว ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับทุกคน ดูดี โคตรฉุน นี่ครับทุกคน เยอะมากนะเนี้ย
ขายขาย
โอ้ยโคตรเผ็ดอะเจมส์
วาซาบิ